วันนี้ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
ว่าไงครับ
อันนี้เราจะที่คลิปไปสาวกันอีกแล้ว โอ้ยแสดงไม่ได้เข้าไปในห้องเพราะว่า เราทำคลิปข้างนอก
คุณจะกินไข่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราก็เอาอันอื่นมาปนๆกันด้วยนะครับ
เอา2 ใบนะครับ ผมทอดเผื่อให้คุณไว้ก่อน
แล้วก็เอาอันนี้มากินด้วยเหรอครับ
โอเคครับ
ผมลองกินในขนมปลาที่ดู ท่านผู้ชมครับผมขออนุญาตฉี่ระหว่างนี้ก็ท่านผู้ชมก็ดูไปก่อน ผมมาแล้วครับท่านผู้ชมครับอีกน้อง ผมมาแล้วไม่ต้องกลัวอะไร ไม่ต้องกลัวกันจำตะแคหรืออะไร เพราะผมตัดต่อไม่เป็น
ไหนเพื่อนกู
โอเคเราออกมาข้างนอกไปที่เรียบร้อยแล้วรองเท้าผม
รองเท้าคุณไม่ใส่อ่ะ คุณไม่ใส่รองเท้าของคุณมา
อ้าวก็รองเท้าผมหาย
ไม่ใช่ละ ฉันใส่คู่นี้อยู่ตั้งนานละ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบใส่รองเท้า
<laughs> ใช่ครับแก แต่บอกว่าเราคิดรองเท้าแยกออกมาด้วย ผมคิดว่าพี่สาวผมเราเป็น ผมคิดว่าพี่สาวผมน่าจะเป็นโรครองเท้าขึ้นสมองแหละ
คุณดูกระทะหน้าแขนผม
ไหนดูหน่อยครับ โหเดี๋ยวให้กล้องดูด้วยครับ เส้นเลือด โอ้แดงแป๊ดเลยโอ้โหตกใจหมด
โอ๊ยแสบอะครับ ทำไมคุณไม่เห็นเอายามาใส่ผมบ้างเลย ผมเป็นคนทำกับข้าวให้คุณกิน แล้วผมก็ต้องมาเจ็บตัว
เอายานี้เหรอครับ ไอ้เนี่ยนะ ไอ้เหรอ อ่ะไม่เป็นไร เราเอา